สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง จะเกิดอะไรขึ้นในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัวสแกน คิว อาร์ Code นะครับผม โอเค <coughs> ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ จะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันนะครับผม ตั้งสมาธินะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ พิมพ์โชคดี เทวารักษ์ ชาวราศี <coughs> เมถุนนะครับผมจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ คุณเองควรจะ โฟกัสในเรื่องอะไรนะครับ ในช่วงเวลานี้ชาวราศี เมถุนนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พิมพ์โชคดีเทวารักษ์นะครับ พร้อมแล้วนะป่ะ ชาวราศีเมถุนนะฮะ จะเกิดอะไรขึ้น message จากจักรวาลนะครับผม โอเค อืมโอเค ในช่วงเวลานี้นะครับ คุณได้ Nine of Wands ตอนนี้ตัวคุณเองกำลังเรียนรู้ประสบการณ์ หรือกำลังพิจารณา ประสบการณ์อะไรบางอย่าง สถานการณ์อะไรบางอย่าง คุณกำลังเรียนรู้มันนะ Nine of Wands เป็นลักษณะที่ คุณเองเคยอยู่ในสถานการณ์นี้แหละนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของงาน ผมรู้สึกว่า Nine of Wands กำลังบอกคุณว่า ประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยนะครับผม เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยทำในเรื่องของงาน แล้วอาจจะเกิดข้อผิดพลาดซ้ำแบบเดิมได้ เอ่อ เรื่องของความสัมพันธ์ คุณเองอาจจะต้องระมัดระวัง ว่าความสัมพันธ์หรือการวางตัวของคุณ การวางตัวของ partner ของคุณอาจจะพานำไปสู่ ปัญหาเดิมที่เคยเกิดขึ้น แล้วก็ คุณเอง อาจจะรู้สึก สงสัยหรือรู้สึกไม่มั่นคง ในความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับ partner ของคุณนะฮะ Nine of Wands กำลังบอกคุณตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมนะ คุณได้ Four of Swords ในอดีต ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เกิด สั่น สิ่งที่สั่นคลอนความมั่นใจของคุณ สิ่งที่สั่นคลอนความมั่นใจของคุณในช่วงเวลานี้คือการห่างเหิน ห่างหายไป ผมรู้สึกว่า ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี้ย เอ่อ มันเป็นอะไรที่ก่อนหน้านี้มันโอเค มันดี แล้วจู่ๆมันมี เหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ ให้คุณ กับสถานการณ์นี้หรือคนหรืออะไรก็แล้วแต่ห่างออกไป เออ มันเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองรู้สึกไม่คุ้นเคยเหมือนกับที่เคยเป็น ในอดีตนะ ห่างหายกันไปนานเกินนะฮะ <laughs> คุณได้สิ่งที่คุณคิดคุณได้ Seven of Wands ในสถานการณ์นี้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ห่างหายเนี่ยคุณเองพยายามเติมเต็มคุณเองพยายามรู้สึกว่าเอ้ยฉันฉันทำฉันทำฉัน หรือคุณเองพยายามทำแล้วคุณเองคิดด้วยเพิ่มเติมด้วยซ้ำว่าเฮ้ยฉันน่าจะทำมากกว่านี้ อ่ามันมันเหมือนกับ สถานการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณรู้อะไรไม่สู้รู้งี้ <laughs> เป็นลักษณะนั้นนะเหมือน อยากจะทำอยากจะย้อนเวลาหรืออยากจะกลับไปทำบางอย่างให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับด้วยพลังงานของ Seven Seven of Wands มีบางอย่างที่คุณเองรู้สึกว่ามันยังไม่เต็มที่และอยากจะให้มันเต็มที่มากกว่านี้ คราวนี้สิ่งที่เป็นปัญหาก้นบึ้งแล้วก็อู้ต่างก็ไม่มองหรือว่ามองข้ามมันไปก็คือ ในสถานการณ์นี้มี มี King of Swords นะ King of Swords หมายถึงคนที่คอยบงการคนที่คอยกำหนดกฎเกณฑ์คนที่คอย ชี้ นี่นู่นนั่นนะฮะในสถานการณ์นี้นะผมรู้สึกว่า มันมี ปัญหามันมีประเด็นอะไรที่คุณ มองข้ามมันไป partner มองข้ามมันไปจริงๆแล้ว คำว่ามองข้ามนี้อาจจะไม่ใช่ความไม่ได้ตั้งใจนะอาจจะเป็นความตั้งใจที่จะมองข้ามอะไรบางอย่างไปนะ ซึ่งผมรู้สึกว่า น่าสนใจว่าเอ๊ะทำไมตัวคุณเองถึงพยายามมองข้ามประเด็นนี้เดี๋ยวขอ clarify นะ ไม่ได้ clarify ราศีอื่นเลยนะแต่ขอ clarify ราศีนี้แล้วกันนะฮะ อืม clarify ได้ เออ clarify ได้ eight of cups eight of cups คือ การเดินการไม่เอาใจใส่การเดินออกจากปัญหาที่ทั้งๆยังคาราคาซังและยังแก้ไม่จบ เหมือน ในสถานการณ์นี้นะตัวคุณเองรู้สึก รู้สึกพอรู้สึกเจ็บพอรู้สึกเหน็ดเหนื่อยรู้สึกไม่อยากจะ ไม่อยากจะ เจอสถานการณ์หรือกลับไปอยู่จุดจุดเดิมที่คุณเคยเป็นคุณเคยมีอืมเป็นลักษณะที่ คุณเอง คุณเองไม่อยากจะกลับไปเดินเส้นทางเส้นนั้นอีกแล้วอืมเป็นลักษณะนั้นครับ คราวนี้ในอนาคตจะเป็นยังไง คุณได้ Two of Pentacles King of Cups โอ้โห Two of Pentacles King of Cups เป็นสถานการณ์ที่จริงๆแล้วเนี่ย ปัญหานี้ควรจะแก้ไขได้ แต่เนื่องจากถูกปล่อยปละละเลยนานจนเกินไป จนทำให้เรื่องง่ายกลายเป็นเรื่องยาก เรื่องที่เคยแก้ได้แค่เปลาะเดียวกลายเป็นว่ามันมี สองสาม เปลาะทับถมเข้ามา ปัญหามันเริ่มสะสม ปัญหามันเริ่มที่จะ ทับถม เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาก็อาจจะ ลำบากขึ้น ใช้เวลามากขึ้น อันหนึ่งคุณได้ Ten of Cups Ten of Cups นี่เป็นอะไรที่ คือคุณเองจะต้อง ผมรู้สึกว่าเวลาได้ Ten of Cups เนี่ยเป็นลักษณะที่ คุณเอง กับ partner ของคุณเนี่ย ต้องรื้อฟื้น เรื่องราวใหม่ มันมันเหมือนกับตัวคุณเองกลับไปณจุดเริ่มต้นใหม่เลย แล้วก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ เพราะฉะนั้น คำแนะนำเวลาได้ Ten of Cups เนี่ยผมรู้สึกว่า คุณเองเรียนรู้จากข้อผิดพลาด นะ แล้วก็ อาจจะต้อง เอ่อไว้ใจดูแลเอาใจใส่นะครับ ในสิ่งเหล่านี้ มากขึ้นนะ ถึงจะ ถึงจะทำออกมาได้ดีนะครับ สำหรับในส่วนของโหราศาสตร์นะหมอปองใช้โหราศาสตร์ตะวันตกนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วตั้งสมาธิพิมพ์โชคดีเทวรักษ์นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้ายังไม่ได้กดนะฮะ เข้าไปดูในรายละเอียดด้านล่างได้ทุกคลิปนะ หมอปองจะเขียนไว้ว่าราศีอะไรเห็นมีคน ระบุราศี สลับสับเปลี่ยนกันนะผมใช้โหราศาสตร์ตะวันตกนะครับผมอ่ะในช่วงเวลานี้เป็นยังไงนะฮะ เราเดินทางเข้ามาสู่ในช่วงกลางของเดือนสิงหานะฮะ ช่วงนี้มีอะไรบ้างครับผม Mars Trine Pluto นะฮะ Mars Trine Pluto นี่เป็น Supercharged Energy ผมบอกแล้วว่ามันเป็นพลังงานที่เหมือนกับติดเทอร์โบ Supercharge เออ Supercharge คืออะไรครับหมอ เทอร์โบคืออะไรอ่าถ้าจะให้ตอบ ก็ก็ตอบแปลว่ามันสุดยอดใช่ไหม ไม่เอาหมอตอบให้มันแบบเทคนิคนิดนึง โอเคได้ Supercharge คือการใช้กังหัน อัดอากาศเข้าไปในเครื่องยนต์นะครับผมดึง ไอดีหรือดึงอากาศดีเนี่ยเข้าไปเพื่อให้ออกซิเจนมัน หนาแน่นขึ้น dense ขึ้น dense ขึ้นก็คือหนาแน่นขึ้น แล้วเพิ่มส่วนผสมของน้ำมันจุดระเบิดตุ้มทำให้เครื่องยนต์ ให้พลังงานมากขึ้นในสภาวะกระบอกสูบปริมาตรเท่าเดิมอ่ะพูดง่ายๆว่ามันคือการเพิ่มประสิทธิภาพนะฮะโอเค แล้วตะแล้วเทอร์โบล่ะเทอร์โบยังไงเทอร์โบคือการเอาไอเสียนะครับผมเวลาเครื่องยนต์มันสันดาปแล้วมันเกิดอะไรครับควันที่ออกท่อไอเสียเนี่ยมาปั่นตัว turbine หรือมาปั่นกังหันเทอร์โบเนี่ยให้ หมุนเพื่ออัดอากาศเข้าไปนะครับผมนะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับผมใครรู้ใครเป็น วิศวะมามาแชร์ได้นะ <laughs> โอเคไหม <laughs> นะแต่นั่นคือทฤษฎีที่เรียนในสมัยหนุ่มๆมากๆนะครับผมโอเคอะ ต่อ Mars Trine Pluto Supercharged Energy for Transformation โอ้โอเค บอกแล้วครับว่า Mars คืออะไร Mars คือ action ลงมือทำปฏิบัตินะฮะ practical นะครับ ลงมือปฏิบัติ แล้วมันอะไรกับ Pluto มัน trine Pluto คือเปลี่ยนแปลง transform นะฮะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนรูปแบบไป เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่อยากจะเปลี่ยนพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ หน้ามือเป็นหลังมือ พลิกฝ่ามือ เปลี่ยนสถานการณ์นะฮะ turn around โอ้โห ชอบมากเลยคำว่า turn around นะ turn around นี่เป็นถ้าหุ้น turn around นี่ก็คือแบบปุ๊ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ครับหมอหนู turn around ตอนที่มันอยู่พีคอยู่ดอยอ่ะปุ้งแล้วมัน turn around ลง <laughs> จุจุ ทุกคนเป็นหมอก็เป็นนะฮะ <laughs> เคยเป็นมาก่อนนะครับผม รักษาหายหรือยังล่ะอ่านั่นคือประเด็นนะครับ โอเค Mercury ไอ้โทษที Trine นะ Trine Pluto เป็นลักษณะที่ใครอยากจะเปลี่ยนอะไร อยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรที่แตกต่างออกไป ช่วงเวลานี้จงทำนะครับผม ช่วงเวลานี้จะมี Mars เนี่ยคอยเอาใจใส่ช่วยช่วยเหลือดูแลในการในในการเปลี่ยนแปลงอะไรของคุณที่มันดู ดูยากดูแทบจะเป็นไปไม่ได้อะไรแบบนั้น เช่น บา เขาเรียกอะไรดี มีคนนึงอ่ะที่แบบชวนออกไปออกกำลังกายไม่เคยไปนะ แต่ชวนกินไปนะ แล้วจู่ๆวันหนึ่งเขาก็ตัดสินใจมาออกกำลังกายนะฮะ แล้วก็ออกทุกวันเลยนะครับผม ซึ่งถือว่าน่าประหลาดใจมากสำหรับผมนะ หรือว่าแม้กระทั่งผมก่อนหน้านี้ก็แล้วกันนะ ในช่วงประมาณสัก ห้าหก ปีที่แล้วนี่ผมน้ำหนักอ้วนมากนะ เออประมาณ ถ้าเป็นกิโลก็คือประมาณ แปดสิบ กิโลน้ำหนักอะนะ เออแปดสิบ กิโลกรัมอ่ะอ่าแล้วก็ถ้าเป็นพาวส์ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหมมันก็อ้วนมันก็หนักมากนะ แต่ว่าพอไปตรวจปุ๊บเนี่ยไปไปตรวจสุขภาพประจำปีนี้ คือทรุดเลยอ่ะ คือแบบไตรกลีเซอไรด์สามร้อยนะครับผมเออแต่ผมแปลกนะ ต่อให้ผมอ้วนเนี่ยคอเลสเตอรอลก็ไม่ขึ้นนะครับผม ถามหมอหมอเขาบอกว่ามันเป็นลักษณะเฉพาะตัวในการจัดการเอ่อเขาเรียกสมดุลเคมีในในร่างกายเอ่อช่างหมอ เพราะว่าไม่ไม่รู้เรื่องหมอเท่าไหร่ <laughs> นะครับรู้เรื่องบางอย่างนะรู้เรื่องบางโรคที่ตัวเองเป็น <laughs> ไม่ได้รู้เรื่องระบบอะไรทั้งหมดเขาบอกว่าเออไม่จำเป็นนะแล้วก็มีคนที่ผอมๆก็อาจจะคอเลสเตอรอลสูงเหมือนกัน แอล ดี แอล นะครับผมทะลุไป แอล ดี แอล นี่ก็คือ low density cholesterol ใช่ไหมก็มันเป็น fat ที่ไม่ดีมันเป็นไขมันที่ไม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 ่ละลายนะมันก็จะ ไปเกาะผนังหลอดเลือดก็ทำให้มีสภาวะเสี่ยงเป็นโรคหัวใจมากขึ้นใช่ไหมอ่าอะไรประมาณนั้นนะครับผมถามว่าแล้วมันมี radical change หรือมันมี ไออะไรเป็นแรงบันดาลใจนะฮะในสถานการณ์ในช่วงเวลาในในช่วงก่อนเนี้ย Mars Trine Pluto สำหรับตัวผมเองนะก็คือการที่ได้เห็นคนที่สำคัญในชีวิตของผมอะ ผ่าตัดหัวใจแล้วโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบ ผมไม่อยากเป็นอย่างนั้นเพราะว่าคุณรู้เปล่าว่าการผ่าตัดหัวใจนี่คือสิ่งที่ทำนะเพราะว่าบางทีสมมุติว่าถ้าเอาบอลลูนไปขยายหลอดเลือดไม่ไม่ได้ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมันไขมันมันอุดตันหลายเลือดไอ้หลายเส้นไม่ใช่หลายเลือดหลายเส้นเลือดเนี่ยเส้นเส้นเลือดที่เลี้ยงหัวใจมันมันติดใช่ไหม มันก็ไม่สามารถใช้บอลลูนไปได้หมดนะเขาก็จะต้องหยุดหัวใจใช่ครับหยุดหัวใจคือเฮ้ยนั่นคือหัวใจไม่เต้นเว้ยหัวใจไม่เต้นเท่าไหร่หัวใจไม่เต้นสามสิบนาที เออหมอหมอเขาก็จะหยุดหยุดเต้นหัวใจอ่ะเออหยุดหัวใจเต้นแล้วก็เปลี่ยนให้ไอเครื่องฟอกเลือดทำงานแทนเนาะเออเฮ้ยคุณตายแล้วนะ <laughs> อย่างนั้นนะนั่นคือคุณตายแล้วใช่ไหมตายไปสามสิบนาทีใช่ไหม เออเป็นลักษณะนั้นแล้วเขาก็ผ่าตัดใช่ไหมผ่าตัดเออในกรณีที่คนที่สำคัญของผมเนี่ยเขาผ่าตัดแล้วเอาเส้นเลือดที่ เอออร์ต้าไม่ใช่เอออร์ต้า ไม่แน่ใจว่าเอออร์ต้าหรือเส้นเลือดแดงหรือเส้นเลือดดำที่ตรงใต้น่องอ่ะเออมามามาใช้แทนนะครับผมแล้วมันตันเยอะมันตันหลายเส้นตันสี่เส้นสามเส้นสี่เส้นเงี้ยมันก็มันใช้บอลลูนขยายไม่ได้ละนะครับอืมถ้าถ้าคนตันไม่มากเนี่ยอีกเคสหนึ่งก็เป็นคนที่สำคัญสำหรับผมเหมือนกันก็คือเขาใช้บอลลูนมันก็ไม่ได้ผ่าอะไรเยอะแล้วก็หัวใจก็ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช้บอลลูนต้องหยุดเต้นไหมอาจจะไม่หยุดเต้นนะเออใครเป็นหมอช่วยคอมเมนต์นิดหนึ่งแล้วกันนะเออแต่ว่านั่นแหละ นั่นก็คือเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ไอ้ห้าหกปีเจ็ดปีที่แล้วผมลุกออกมาออกกำลังกายคือไม่เอาไม่อยากจะโดนหัวใจหยุดเต้น <laughs> ไม่อยากแบบนั้น <laughs> เออเพราะฉะนั้น เนี่ยมันคือ Mars Trine Pluto นะฮะก็คือเป็นช่วงโมเมนต์ที่เหมือนกับ เอ้ยอะไรก็ได้อะไรก็ยอมเธออะไรก็ทำอ่ะเป็นลักษณะนั้นอ่ะคือเป็นช่วงเวลาที่แบบเขาเรียก pivotal moment หรือว่า epiphany epiphany ว้าเป็นเหมือนใครเคยดูโฆษณาซุปไก่สกัดยี่ห้อหนึ่งชื่อแบรนด์อะ <laughs> ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะฮะเออที่มันพอกินเข้าไปแล้วแล้วมันหลอดไฟมันวาบหลอดไฟมันสว่างขึ้นอ่ะเป็นแบบนั้น epiphany นะฮะปิ๊งไอเดียตรงนั้นนะครับผม Mars Trine Pluto นะ Supercharged energy for transformation you can overcome a major fear or limitation นะฮะ face your fear นะครับสู้กับความกลัวของคุณนั่นเองสู้กับข้อจำกัดของคุณนะฮะโอเคต่อไปนะครับ Mercury retrograde Re-enter Leo นะฮะ Mercury retrograde คันนี้ถอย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 กลับไปเลย ถอยไปอยู่ไหน ถอยไปอยู่ใน Leo เขาบอกว่าอะไรครับ reconnecting with past passion ในช่วงเวลานี้ตัวคุณเองอาจจะมี สิ่งที่คุณเองอยากจะทำในอดีต แล้วเคยทำแล้วด้วย แล้วหยุดไปได้กลับไปเหมือนสานต่อนะครับผมหมอคะสานต่อเรื่องอะไร Mercury เป็นเรื่องอะไรบ้างเอาเป็นเรื่องของการพูดคุย เพราะฉะนั้นก็จะค่อนข้าง casual นะ ค่อนข้างที่จะทั่วๆไป อาจจะเป็นพูดคุยเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่แบบมันจบไปแล้ว แต่ว่าเออ มันอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันหรือว่าต่างคนต่างห่างออกไป ก็อาจจะได้กลับมาพูดคุยกันเพิ่มเติมมากขึ้น เช่นแฟนเก่า เช่นกิ๊ก เช่น <laughs> เช่นเพื่อนนะครับ เพื่อนเก่าอะไรลักษณะนั้นจะมีการ reconnect นะฮะนะจะเจอญาติอาจจะเจอคนที่แบบ คือเคยเป็นคนที่สำคัญมากสำหรับเราแล้วก็ลืมไปแล้วอะไรแบบนี้นะฮะอืม ก็อาจจะ reconnect หรืออาจจะไปเจอเขาอาจจะไปเยี่ยมเขาก็ได้นะฮะเขาอาจจะอยู่ที่เดิมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็คุณเองอาจจะหลงลืมมีงานมีการมีภาระหน้าที่มีมีความรับผิดชอบอะไรแล้วคุณเองอาจจะไม่ได้ไปหาเขานะฮะก็ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณควรจะไป Mercury retrograde re-enter Leo นะครับผม อ่า connect กับอะไร past passion สิ่งที่คุณเองอยากจะทำในอดีตนะครับผม people คนนะฮะอย่างที่บอกไปแล้ว or creative creativity project นะครับผมหรือ project ที่คุณเองแบบดองอ่ะ อยากจะทำแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ฮะก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้กลับไปทำนะฮะ โอเคไหมแล้วที่สำคัญน่าสนใจมากเขาบอกว่า rewrite story of your heart อ่าเป็นการเขียน เรื่องราวอีกครั้งหนึ่งหรือ re เรื่องราว rerun อ๋อเรื่องราว rerun ภาษาไทยนี่มันเป็นภาษาที่ ต้องต้องมีสติจริงๆ ยากยากนะฮะโอเค แล้วก็ rerun with your heart ใช้ใจในการตอบสนองใช้ใจในการ สื่อสารใช้ใจในการเริ่มต้นนะครับโอเคไหม Full Moon in Aquarius นะฮะ Full Moon in Aquarius นะครับผมน่าสนใจมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วงคือถ้า Full Moon in Aquarius เป็นช่วงเวลาที่เรื่องของสภาพจิตใจสภาพอารมณ์ของคุณเนี่ยจะไปอยู่รอบๆ community เอ่อ Aquarius คือมหาชน Aquarius คือ ประชาชน Aquarius คือมหาชน เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่มี คือจะมีการเขาเรียก revelation หรือมีการพัฒนามากๆกับ ชุมชนของคุณ เช่น สมมติว่าคุณเข้าชมรมอะไร ชมรมเทนนิสอ่าก็จะคุณจะเจอคนเก่งๆ ที่คุณเองอยากจะไปฝึกมือด้วย ไปฝึกเอ่อเขาเรียกอะไรอะ forehand backhand อะไรแบบนี้นะครับผม หรือคนที่มีมีความสามารถเขาเข้ามาแล้วก็เข้ามาในกลุ่มเข้ามาในสนามเข้ามาใน community หรือว่าชุมชนหรือว่ากลุ่มของเราที่ที่เราจะสามารถเรียนรู้จากเขาได้นะฮะโอเคไหมในสถานการณ์นี้ก็อาจจะสร้างให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า friendship อ่าโอเคสิ่งแรกที่อาจจะสร้างคืออะไรครับ authenticity authenticity ก็คือเป็นลักษณะที่เป็นปัจเจกตัวตัวความความเป็นถ่องแท้ของเราอ่ะคือเราอาจจะดูว่าเอ๊ะเราเนี่ยรู้สึกชอบสิ่งสิ่งนี้จริงๆ แล้วเราอยากจะพัฒนา เพราะว่าบอกแล้วว่ามันมี revelation เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็อาจจะหลายคนอาจจะได้เจอคนที่เก่งๆ หรือคนที่จะฝึกฝีมือคุณในส่วนที่คุณเองต้องการหรือทำที่เป็นภาพใหญ่เป็นมหาชนนะครับ โอเคไหมแล้วก็ a great time to release need to fit in สิ่งเหล่านี้เป็นช่วงเวลาที่จริงๆแล้วตัวคุณเองจะได้รับการยอมรับได้รับการยอมรับจากสังคมของคุณกลุ่มของคุณ สมมุติว่ามันเหมือนก่อนหน้านี้คุณเองอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ there is something in the air คือมันเหมือนกับมันมีอะไรอยู่นะ แต่ว่าไม่พูดไม่บอกไม่อะไร ช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่เหมือนน้ำแข็งมาละลายนะครับผมช่วงที่เป็นกำแพงที่มองไม่เห็นความห่างของจิตใจระหว่างตัวคุณกับกับชุมชนของคุณ community ของคุณเนี่ยจะจะหายไปแล้วคุณเองจะเข้ามาใกล้กันมากขึ้น ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับผมโอเคไหมแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรเพื่อที่จะเพื่อที่จะกลมกลืนหรือว่าผสมสารกับกลุ่มกลุ่มนี้ คุณจะรู้สึกว่าสิ่งนี้กลุ่มนี้ชุมชนนี้เป็นหนึ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียว ตัวคุณเองเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับชุมชนนี้นะครับโอเคปะโอเคแล้วสุดท้ายนะฮะ Venus trine Neptune Venus trine Neptune นี่เป็นอะไรที่ฟุ้งฟิ้งนะครับผมหรือว่าเขาเรียกโรแมนติกสุดๆนะฮะเพราะฉะนั้นคุณเองอาจจะคาดหวังสถานการณ์เหตุการณ์จากสถานที่บุคคลกลุ่มนะครับผมทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าโอ้ on top of the world นะเป็นลักษณะนั้น Venus trine Neptune เป็น dreamy love vibe นะฮะเป็นอะไรที่ มันนุ่มนวลชวนฝันมากๆนะฮะ ตัวคุณเองอาจจะถ้าโสดนะฮะก็นุ่มนวลชวนฝันเลยนะ เน้นฝัน <laughs> อาจจะฝันเลย อาจจะเจอชายหนุ่มที่ต้องการ ชายหนุ่มที่หมายปองที่เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในฝันนะครับ หรือฝันอยู่จริงๆ คือไม่ได้เจอในชีวิตจริง แต่เจอในความฝัน <laughs> นะฮะ แล้วก็ intuitive healing เป็นช่วงเวลาที่เอออันนี้น่าสนใจ intuitive healing ก็คือเป็นลักษณะที่ เชื่อใน เชื่อในความรู้สึกของตัวเองในเรื่องของ romantic relationship อันนี้เน้น romantic relationship นะครับผม ในความสัมพันธ์ที่เป็นแบบคู่กันเป็น partner กันเป็น คู่ชีวิตกัน relationship เป็นลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นใครมีแฟนช่วงนี้จะ เรียกว่าดีปลื้มนะครับผม หรือว่าใครโสดก็จะเป็นลักษณะที่โอเค ฉันอยากจะหลับตาฝันอยู่อย่างนี้นะฮะไม่ยอมตื่นนะครับ